โอ้ เอ็กถอดเสร็จแล้วนะ ถอดเร็วแท้ ยังไม่ได้ถ่ายคลิปถอดเลย <laughs> เอาสวัสดีครับทุกท่านครับ
นั้น
อะไรพ่อ
เอ้ยเมื่อนี้นะนี่ก็
พ่อวัดอะไรเนี่ย
นี่วัดอันนี้
โอ้โหอันนี้น้ำมันดำกว่านั้นอีกอะ
ทางขวานี่
หมดสภาพแล้วนะนี่
เฮ้ย
อันนั้นน่ะใช้ได้เลยน้ำมันตัวนั้นน่ะใหม่ โอ้
อันนี้มันเป็นอย่างนั้นแล้ว
ตอนนี้มันหมดสภาพเลยนะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห
เปลี่ยนแล้วมัน
โอ้ โอ้ยดูอะ
เรียบร้อยง่ายเนาะ
เป็นขี้ตมหมดแล้ว ต้องเปลี่ยนแล้วตัวเนี้ย
สุดท้าย
แล้ว ไหนของร็อกกี้อันไหน อันนี้เสียบดูยัง
ยัง
อ่ะเสียบดูสิ เข้าไหม
น่าจะเข้า
เดี๋ยวเราเอาผ้าเช็ดฝุ่นเนี่ยก่อน
เข้ากัน
อ่ะ เออ นั่นแหละ เช็ดฝุ่นออกก่อนปล่อยเลยมันไม่หล่นหรอก โอเคเอา เสียบเข้าไปดูดิ มันจะเข้าไหม โยกดูโยกหา โยกหาปึ๊บ โยก
ไม่เข้า
ขาวมันยังไม่โดนล็อกมัน
มันไม่ล็อก หมุนหาเราหมุนหา
เออ
กันเลย
ระวังหนีบมือเด้อดี
ลุย
เฮ้ย
โน
เท่าไหม
เอาลุยเลย
ได้ไหม เออได้แล้วได้แล้ว ตรงแล้วตรงแล้วตรงแล้ว เสียบเข้าไป
เข้ากัน
เฮ้ย ได้ป่ะ
เข้ากัน
ตรงใช่ไหม
ครับ
ได้ครับ
เรื่องการเลยเรื่องกันเนี่ย
มิสุมิสุ
การเตะ
ตรงเดียวกันไหม
ครับ
ได้โอเคดึงออกมา ใส่คืนรู้เรื่อง เรียบร้อย ถอดยกลูก เสียบกันได้เลยครับอ้าว นี่
พอดีได้เปลี่ยนน้ำมันเลย
<coughs> ได้ถ่ายน้ำมันด้วย เราบอกพอดีได้ถ่ายน้ำมัน ได้เลยครับเดี๋ยวจะเอาของ เฟืองท้าย ของรอกสามไปปัดมาใส่อยู่นี่ครับ ยกลูกเลยหน้าหลังเลย เสียบตัวเดิมเข้าไปคืน แล้วเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนเฟืองท้าย ฮะ
ไม่ได้
รับจบไหม
ไม่ครับพี่ ไม่ใช่ช่าง
ไม่ใช่ หนักเลย
ผมมันหนัก
เฟืองเหมือนกันเลยอ่ะ
ทางเซิร์ช
อ๋อเช็ดก่อนผ้ามาเช็ด ต้องทากาวไหมนี่
ไม่ต้องพี่
ไม่ต้องใช่ไหมไม่มีเนาะ
ว่าถอดออกมาเขาก็ไม่ได้ทักครับ
มีอะไรทาง
ไม่ได้มาร์กไว้บอกตรงไหนเมื่อกี้
มันหมดสภาพแล้ว
โอ้มันก็อิสุเหมือนกัน
เหมือนกัน
กัน
ได้ครับได้อ่ะ หายข้องใจแล้วทุกคน สรุปสับกันได้เลยครับยกลูกเลยครับ <coughs> ยกลูกหน้าหลัง739จะได้มาอยู่ คันนี้แล้วส่วน641อันนี้จะไปอยู่
ลุย
เจ้าร็อก เอ้าทำไมมันหมุนได้ฮะ
งั้นแหละ
ฮะ
เล่นตัวได้
ทำไมมันหมุนได้วะ
ไม่รู้ เพราะว่า
เออ
ไม่ได้ค้านั้นไว้หรือเปล่า
ฮะ ไม่ได้เข้าเกียร์เนาะ
ครับ
เกียร์ว่าง เออใช่มันเกียร์ว่างเนาะ มันก็หมุนได้ตัว <coughs> อีก ถอดมาเสียบใหม่ก็ได้ หมุนแค่นิดเดียวให้มันเข้าอ่ะ เออค่อยๆระวังด้วย ชุดเดิมอ่ะ
หาเรา นั่นแหละเรากันตรงนั้น
อ๋อนี่ไกลเออหมุนกลับไปขึ้น เออ
ได้อยู่
ไกลเกิน
แต่มันต้องตรังเถอะมัน วันนู้น
นี่แหละ
ไหน
เพี้ย
ไม่เพี้ยน
มันต้องใส่คืน
ฮะ <coughs> ไม่ต้องใส่แล้ว
เต้เต้นะ
พี่จะให้เองถอดออกอยู่นี่ถอดออกเลยเด้อ
ถอยนะ
เรา
ครับ
ถอดออกเลยเด้อ
ขี้เร
ทั้งหมดเลย
ครับ
ขี้เร
<coughs> เพราะไม่ได้ใส่ฝาครอบแล้ว เนี่ย
วันนี้ฝาครอบเขาได้
ถอดออกมาเลยฝั่งโน้นด้วย พ่อบอกมันขี้เรป่ะพ่อ
ขี้เร
ฮะ
ใส่นี่ขี้เร
มันขี้เรป่ะ
ถ้าใส่คอไม่เป็นไรนะ
อ๋อ
สวยอยู่ ถ้าใส่คออ่ะ
<coughs> วันนี้เอาเจ้า SK045 มา ทำ A ครับ เดินสายไฟใหม่ช่างบอกว่า <coughs> สายไฟโดนหนูกัดเอ้า โอ้น้ำมันนี่มันคือรั่วแรงเถอะวะ มันหยดไหม <coughs>
คุณมาทำสายไฟตอน
มาแล้วตัวนี้ หนูกัดหมดเลยป่ะช่าง โอ้ เจอตัวไหม หรือมันหนีแล้ว มีหอดรัง นี่พัดลมมาแล้ว <coughs>
น็อตเอาไกลมาหน่อยน็อต
กรรไกร ต่อสายรีเลย์ใหม่บ่
ครับ ต่อใหม่ เทอร์โมพี่เสียไปตัว
เทอร์โมเสีย
ใช่มันช็อตลง body เอาเทปด้วย
ราโค ยังไม่ได้ลองใช่ไหม
ยังไม่ได้ลอง
ยังไม่ลองเช็ครั่วเช็คอะไร
ครับเอาไฟก่อน
คุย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  <coughs>
แค่นี้เลย อันนั้นพัดลม
อันนี้ได้ระบบแบบไหนช่าง
เล่น
พัดลมตัด คอมตัด
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับรีเลย์คนละตัว
อ๋อ
แต่รถพี่มันไม่มี pressure ครับ มันไม่มี
pressure จับ
ใช่
ความเย็นนะ
ใช่อันนี้คือถ้าไม่เย็นก็ไม่ต้องเปิดเทอร์โม
อ๋อ ครับไม่ต้องเปิดเทอร์โมอ๋อ
ครับ
สงสารคนขับอ่ะ
ครับ
สาเหตุก็หนูกัดสายไฟครับ <coughs> เจอแล้ว เกความร้อนก็หนูกัดใช่ไหม
กัดพี่
ผมก็ว่ามันยังดูสวยๆอยู่เลยเนาะเกเนาะ
ใช่ครับ
ต่อแล้ว
ต่อเลย
ยังคือเป็นเครื่องเลย
ไอ้น้องมึงต่อเลยไหมสาย
ยังต่อรอทำพวกนี้เสร็จก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวต่อเดี๋ยวค่อยลองพี่มันขึ้น
ได้
แต่ไม่น่าเสียผมว่ามันไม่เสียอ่ะ
ใช่เพราะมันดูยังใหม่ๆอยู่เลย
มันเป็นช่องไหนวะ
เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ เราน้อยกำลังถอดเพลาข้าง ถอดไอ้ตัวจับขาจับ
แล้วแต่รถไม่กี่สายเลย
ฝาครอบเลดอยู่นะครับผม
เห็นสายคุณหมดแล้วมัน อันนั้นต่อแล้วพี่ระวัง
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ไม่เปิดใช้